Duolingo เรารู้จักในฐานะแอปสอนภาษาถูกไหมฮะเออ
อา ถูกต้องอืม
อ่า
สอนภาษา สอนคณิตก็ได้อืม
เออสอนนี้ก็ได้ ล่าสุดนะครับ เขาจะเปิดคอร์สใหม่
อ้าว ดีครับ
ไม่ใช่สอนภาษาใหม่ ไม่ใช่สอนวิชาอื่นๆแต่เป็นการสอนหมากรุก
อา มะ ฮะ
เอ้ยสอน
อา แป๊บหนึ่งนะ เขาว่างเหรอครับ หรือ <chuckles>
เออเออผมไม่ทราบเหมือนกันฮะ เอ๊ะ เอ๊ะสอนยันกีฬาแล้วนะหมากรุกเนี่ยเออ
เออ มันเริ่ม
อ่า
มันเริ่มหลุด หลุด หลุดไปเรื่อย ๆ
เออ ค่อยๆไหลไปค่อยๆไหลไปนะครับ
ฮะ
ซึ่งตอนนี้นะครับมีการทดสอบแล้วนะครับ
เออ
เริ่มทดสอบแล้วนะ ใน
ครับ
ในแอป iOS นะคะ
ครับ
อ่า นะ ซึ่งโดย Duolingo เนี่ยเขาจะเลือกเจาะกลุ่มมือใหม่เป็นหลัก อ่า ก็คือสอนตั้งแต่
อืม
start from scratch ก็คือ
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นสุดๆเลย
ก็คือคนที่แบบเล่นอะไรไม่เป็นเลย
อ่า
นะ
นะ
อืม
เล่นอะไรไม่เป็น เออ แบบว่าไอ้นี้เดินยังไงมีอันนี้เบี้ยนี้ไปยังไงได้บ้างอะไรเงี้ย
ครับ
มันสอนให้หมดเออ
เออ อืม
นะครับ ตั้งแต่พื้นฐานการเดินหมากของแต่ละตัว จนถึงเทคนิคจับกินหมาก
อืม
การรุก
ครับ
อ่า แล้วก็โจทย์ย่อยต่างๆ เหมือนเรียนภาษาเลยฮะ เออ
เออ มีรุกแล้วมีรับด้วย อะไรอย่างงี้ อืมได้ครบถ้วน
อืมใช่ใช่มันมันก็อย่างนั้นแหละครับ หมากรุกนะหมากรุกนะ
เออ
ไม่ใช่อย่างอื่นนะ
หมากรุกไง ก็ ก็หมากรุกไง ทำไม
เออ
คุณจะว่าอะไร
ผม
อืม
ผมรู้มีคนคิดไปอย่างอื่น
อืม เขาไม่คิด เขา กูว่าเขาอาจจะยังไม่คิดหรอก ถ้ามึงไม่ไปทักอะ <chuckles>
เออ อ้าวแล้วก็เราก็ไม่พูดต่อไปนะครับผม <laughs> อ่ะ
เออ <chuckles>
นะ
ครับ
ซึ่งอันนี้แหละ ที่ตัวคอร์สเนี่ยจะปรับตามความรู้ของผู้เรียนทำให้ทุกคนได้เริ่มต้นได้อย่างเหมาะสมตามระดับความรู้ที่ตัวเองมี
ครับ
อ่า
อืม
ในขณะที่แอปอื่นๆนะครับ อ่ะคิดว่าเรียนเป็นเลยใช่ไหมโอเคเราสอนระดับ
ครับ
advance ให้คุณ
เออ
อ่ะ แล้วแล้วคนที่ไม่เคยเล่นเขาจะเรียนรู้กันยังไง เออ
เออ นั่นดิ
Duolingo น่าจะเห็นช่องโหว่ตรงนี้ก็เลยสอนแบบนี้ออกมา อ่า
อืมอืม
นะครับ โดยผู้ใช้นะครับ จะได้ฝึกเล่นเกมกับน้องออสการ์อืมอ่า
ครับ
เป็นตัวละครโค้ชหมากรุกสุด cute นะครับ ของ Duolingo ซึ่งจะปรับความยากให้กับเข้ากับความสามารถของผู้ใช้ ถ้าพลาดแอปก็จะให้คำใบ้หรือแสดงให้ดูเลยว่า
อืม
ขยับหมากแบบไหนถึงจะถูกต้องและชนะมันได้ เออ
อืมครับ
นะครับ และสอนแบบชิวๆสบายๆ ไม่กดดันด้วย เออ
อืม
เออ นอกจากนี้นะครับ คอร์สเรียนหมากรุกเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหมวดหมวดที่จะสอดคล้องตามระดับคะแนน อีโล
ครับ
ซึ่งใช้วัดทักษะการเล่นหมากรุกจริงนะครับทำให้ผู้ใช้สามารถติดตามพัฒนาการของตัวเองได้ เหมือนกับแข่งหมากรุกจริงเลย
อืม
นะ ซึ่งตอนนี้ยังสามารถเล่นได้กับน้องออสการ์เท่านั้นนะครับ ยังไม่เปิดให้ลองใช้กับตัวอื่น
ครับ
นะครับ เออ ซึ่งก่อนหน้านี้ดู Duolingo ก็มีคอร์สเรียนคณิตศาสตร์อ่า มีสอนดนตรีก็มีอ่า
เออ อืม
เนาะ ซึ่งทีมงานของ Duolingo เขาบอกว่าคอร์สหมากรุกเนี่ย เป็นคอร์สที่ถูกพัฒนาเร็วที่สุดตั้งเคยมีมา
ครับ อืม
นะจากไอเดียที่ถูกนำเสนอนะครับ เมื่อเดือนสิงหาคมปีสองสามอ่า
ครับ
นะวิศวกรคนแรกก็ลงมือสร้างเมื่อเดือนพฤศจิกา แล้วก็ไม่กี่เดือนก็เปิดทดสอบได้แล้วฮะ โดยมี เอ ไอ ช่วยเร่งการพัฒนาคอร์สเรียนด้วย
อืมครับ
อืม นะ ซึ่งหนึ่งในเหตุผลที่เลือกทำคอร์สหมากรุกนะครับ ก็คืออยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยสนสนใจเกมคลาสสิกกันมากขึ้นโอ้
อืม เดี๋ยวนี้แบบคนรุ่นใหม่นะ
เออเนาะ
เล่นแต่แบบว่านะ เล่นแต่แบบอะไรอะ อ่า เกม อ่า พี เอฟ พี อะไรต่างๆ
เออ
ใช่ไหม
Battle Royale เออพวกอะไรพวกนั้น
อืม เออ Battle Royale อะไรทั้งหลายใช่ไหม
นะ
อืม
พวกพวกเกมกระดาษคลาสสิกแบบนี้มันก็จะแตกกันมากเท่าไหร่ เออ
เออ อืม
ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นบอร์ดเกมก็จะเป็นอะไรที่แบบ อืม แปลกๆใหม่ๆอะไรเงี้ย เออ
เออ อืม
นะครับ ซึ่งคอร์สเนี้ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับใครที่อยากลองเล่นเกมนี้ ไม่ว่าจะมือใหม่จริงๆ
ครับ
หรืออยากฝึกฝีมือแบบสบายๆ ก็เรียนได้เลยที่แอปนี้
อืม
Duolingo แอปเดียวจบทุกอย่างเลย
นะ จบทุกอย่างนะครับ เหลือแค่อย่างเดียวแล้วนะครับ อืม
อะไรครับ
ชุบชีวิตน้องกูด้วย <chuckles>
<laughs>
อือ
เอ๊ะมีคนบอกฟื้นมีคนบอกน้องฟื้นแล้ว
นะครับ อ้าว ฟื้นแล้วใช่ไหม อืม ฟื้นแล้วนะ
เออน้อง
อืมโอเค สบายใจ
น้องก็คือน้องกลับมาหน้าตาสดใสและไอ้ที่เป็นรูปโปรไฟล์ในโซเชียลต่างๆอ่ะ เออ
อา อืม เริ่มกลับมาแล้วเนาะ เริ่ม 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 เริ่มกลับมามี มีชีวิต ชีวิตชีวากับเขาแล้ว อืม
เออ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว